สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียง ที่เคารพทุกๆท่านครับ บ่าวหน่อยชัยยันเต้าครับ วันนี้มาลงอยู่วัด วัด บ้านตาดทองครับลงกวางอำนวยการครับ เพิ่นจะ เรื่องบุญบั้งไฟครับ ลงเบียดทางละหกครับบ่ได้ลงเวทีครับพี่น้อง นี่ครับเบียดทางละหกแขนขางละสามครับ หันหน้าใต้โบสถ์ครับพี่น้อง หันหน้าใต้โบสถ์ พิธีก่อนเพิ่นจะ พูดอยู่บนบันไดครับ เป็นของผมเป็นจุดที่สองครับพี่น้อง มาจอยงานจานเทลี่เท่าครับ นี่ครับ มาลง ช่วงตีห้าครับ มาเตรียมความพร้อมไว้ บรรยากาศรุ่งเช้าครับ ฟ้าจางนิดๆโบสถ์หลังใหญ่ ในวัดก็เงียบสงบมีแต่เสียงนกเสียงกาครับพี่น้อง เขตอภัยทาน เดี๋ยวพาพี่น้อง เดินเรียบๆวัด เพื่อชมบรรยากาศครับ แต่ลงสองฝั่งครับพี่น้องฝั่งหนึ่งนะท้ายรถนะครับ เบ้าแชมป์มาทำกันสามคนกับเบ้ากับเบ้าแชมป์ เบ้ายำกินเที่ยวบ่มาน้ำครับ นี่ครับ โบสถ์หลังใหญ่ ลงแบบเบาๆครับบ่เมื่อยครับเพราะบ่มีเวที บ่ได้ลงเวทีครับ เวทีจุดที่สามจะอยู่ พระธาตุกองเขาน้อยครับ บริเวณวัดครับพี่น้อง นี่ครับเวทีก็มีแต่ว่าบ่ได้ลงครับ เป็น งานเครื่องบุญของไฟครับ บ่าวช้างยังมืดๆอยู่ครับ บ่าวช้างคนกอมเมียครับ มาจอยงานจานเทลี่เต้าเพิ่นครับ วัดต้นโพครับ ต้นโพใหญ่ ผมก็ผมว่าเดี๋ยวผมไปมองว่าวัดวัดอย่างของมันตะต้อง วัดอยู่กลางบ้านครับ วัดโพธิ์ศรีมงคลครับ นี่ครับ วัดโพธิ์ศรีมงคล มีต้นโพใหญ่ครับพี่น้อง สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ นี่ครับไล่น้ำผู้สร้างครับ ครับ หมู่สองพันห้าร้อยสิบสองครับเป็นวัดเก่าอยู่ครับ เป็นวัดบริเวณ เมนโบสถ์ วิหาร นะครับ บรรยากาศรุ่งเช้าครับ ถ้าเดินชมครับพี่น้อง ครับบริเวณนี้แหละเพิ่นจะเซิงครับ คนเต็มเบิดเด้อครับพี่น้อง ผมก็จะเอารถจอดข้างต้นไม้ครับ ข้าง ศาลาครับ พระคุณเจ้าเพิ่นก็ออกบิณฑบาตแล้วครับ ลงได้ข้างหนึ่งแล้วครับ ตั้งพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เบียดข้างละหกครับแขวนข้างละสาม ใช้เวลาอยู่ประมาณ บ่ถึงชั่วโมงครับ ค่อยๆตั้งไปครับเพราะว่าบ่ได้รีบเร่ง ถ้าเป็นงานช่วง น่าจะประมาณช่วงบ่ายโมง เวลา ใช้ใช้ไมค์อีหลีก็ประมาณ น่าบ่ถึงสองชั่วโมงหรอกครับ ครับ เบียดข้างละหกแขวนข้างละสาม เป็นตู้สามบวกสองครับ เป็นสองทางครับพี่น้อง พาไปชมด้านหลังตู้ครับ ครับ เป็นสองทางครับ ตู้สองทางครับ วัดโพธิ์ศรีมงคลครับพี่น้อง เบสข้างละหก แผงข้างละสามนี่แหละครับเพิ่นจะเซิง ประกวดอยู่นี่แหละครับแล้วก็ไปพระธาตุกองเขาน้อยเป็น เป็นเป็นด่านสุดท้ายครับ นี่รถก็ มีที่จอดเรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงครับ ครับด้านหลังของ ขุมพลังครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าครับพี่น้อง บ่าวแชมป์ก็นอนแล้วครับ ครับด้านหน้าของ ขุมพลังครับ เอา เอาแอมมาตินที่ชแนล ที่เคยรีวิวให้พี่น้องชม เอามาขับกลาง ทดสอบใช้งานไปเรื่อยๆครับ นะครับมาตินที่ชแนล วันนี้ครับ ใช้แอมมาตินครับ channel ละ หนึ่งใบสี่ตู้ครับตู้ละสามดอกเสียงกลางสามดอก เสียงแหลมสอง สรุปแล้ว แอมมาตินครับอยู่ เป็นดอกเสียงกลางที่สองนิ้วอยู่ที่สองดอกแหลม แหลมอยู่แปดดอกครับ เฮ้ย อ่าแหลมอยู่แปดดอกครับพี่น้อง ใส่แอมแอมโมนิไฟห้าพันครับอยู่สองตู้ ซ้ายขวา channel ละตู้ ตัวนั้น channel ละใบ สรุปว่าตัวนั้นขับสี่ตู้ตัวนี้ ขับสองตู้เป็นหกตู้ครับเสียงกลาง นี่ครับ กำลังให้ บ่าวช้างครับบ่าวแชมป์ กางผ้าครับแดดกำลังไล่ครับพี่น้อง ครับ เวลาบนรถครับนี่ก็คือพื้นเวทีครับ คลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลาย ก็คือมาเล่าสู่พี่น้องฟัง
หลายเกิน
ผมก็กราบลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ